เราตายเราครับห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มครับ รีบร้อนนะครับไม่ต้องรีบร้อน ใกล้ๆอ่าใกล้ๆดูระยะนะครับระยะใกล้ๆนะครับ โดนแล้วยกมือสูงๆนะครับมีตากล้องนะครับมีตากล้องสองท่านนะครับเกมนี้นะครับระมัดระวังนะครับ
ฮะ ไม่มีคน ไม่มี มีคนวิ่งถอย
มีตากล้องสองท่านนะครับตากล้องนะครับสองท่านนะครับระวังนะครับมีตากล้องนะครับ
ป๊อปพี่อยู่นี่ ตันนี่หว่า
มีตากล้องนะครับระวังนะครับตากล้องอยู่แนวหอกรรมการเก่านะครับ ระวังตากล้องนะครับ อีกชั้นหน่อยครับ โดนโดนเกิดได้ครับเกิดได้ เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีครับในการเกิด เหลือเวลาเกิดอีกสามสิบวินาทีนะครับ เชิญครับเชิญ เหลือเวลาเกิดอีกยี่สิบวินาทีครับเหลือเวลาเกิดอีกยี่สิบวินาที เอ่อนะครับประกาศนะครับตอนสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งนะครับตอนนี้หมดเวลาเกิดแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งหมดเวลาเกิดแล้วครับตอนนี้ เอาเชิญเชิญเชิญ โอเคตัวสุดท้ายโอเคหมดเวลาเกิดครับตอนนี้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับหมดเวลาเกิดนะครับ โดน โดน โดนเลยยกมือสูงๆนะครับ
ฮะ ไม่เห็นมีคนแล้วเดี๋ยวปืน ยิงยิงไปแล้ว ใช่ยิงยิงไปแล้วนะ
โดนแล้วยกมือสูงๆนะครับท่านไหนโดนแล้วนะครับยกมือสูงๆนะครับเช็คเป้าเช็คระยะด้วยนะครับโดนโดน ท่านไหนโดนแล้วนะครับยกมือนะครับสูงๆนะครับผมให้เพื่อนได้เห็นนะครับ เพื่อจะไม่ยิงซ้ำกันนะครับ ยังไม่เคลียร์ครับยังไม่เคลียร์ครับตอนนี้ครับ เหลือเวลาอีกสองนาทีสามสิบวินาทีครับสองนาทีสามสิบวินาที เช็คเป้ากันเองนะครับ โดน โดน อย่ายิงตากล้องนะครับตากล้องอยู่แนวปูนนะครับบังเกอร์ปูนกรรมการนะครับตรงนั้นไม่ได้ซุ่มนะครับผมตากล้องนะครับผม
อยู่เด็ด
ครับเด็ดเด็ดเด็ด ต่อเนื่องพี่ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง อยู่ดีได้ตกใจก็ได้ครับไม่เป็นไร ตะโกนดังๆนะครับ
ว้าวว้าวว้าว
ตอนนี้นะครับ โดน เดี๋ยวสองนาทีครับสองนาทีสุดท้าย เช็คบังเกอร์ครับเช็คบังเกอร์ เช็คบังเกอร์ ยิงฝ่ายเดียวก็ออกนะครับ ทีมทีมงาน เดทหรือเปล่า เดท เดท ทีมงานเช็คเป้าด้วยนะครับ ฝ่ายเดียวเองนะครับระวังด้วยนะครับ มีหวังได้ยิงฝ่ายเดียวเองนะครับระวังนะครับระวังนะครับ เช็คกันด้วยนะครับฝ่ายไหนฝ่ายไหนนะครับเช็คกันด้วยนะ ยิงฝ่ายเดียวก็ออกนะครับ ยิงฝ่ายเดียวก็ออกนะครับ
ระวังนะข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าเรายังมีอยู่มั้ง
ก็รู้ว่าฝ่ายเดียว
ระวังนะข้างหน้ามีอยู่เปล่าไม่แน่ใจนะ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาที ปิดล้อมเลยครับปิดล้อมเลย
ระวังข้างหน้านะ
ปิดล้อมปิดล้อมผมเห็นเป้าแล้วเมื่อกี้
ถอยก่อน
แนวกอไฟกอกล้วยครับ
มีกอไผ่กับข้างหน้าผมเนี่ย
เช็คเป้าครับเช็คเป้า ล้อมเลยครับนะป๊อปปิดล้อมเลย
ตรงนี้อ้าว
สามสิบวิครับสามสิบวิผมว่ารบกวนตากล้อง
นี่นี่ตรงนี้มีคนด้วยนะตรงนี้ด้วย
เดิมยิงเลย
ตรงนี้ด้วย
ทีมงานไม่กล้ายิงเลยตรงนั้น ยี่สิบวินาทีครับยี่สิบวินาที ระวังระวังครับ ระวังตากล้องนะครับเข้าไปออกแล้วครับเข้าไปครับออกแล้วครับ สิบห้าวินาทีครับสิบห้าวินาที สิบสิบวินาที ปิดล้อมได้หรือเปล่า ห้าวินาที ผมจะนับถอยหลังนะครับ ห้า สี่ สาม โดนสอง เดินอยู่เดนอยู่เดนไปอยู่เดนด้านหลัง โอเคเคลียร์ ปล่อยเวลาครับปล่อยเวลา
โทษครับ โทษนะครับโทษครับ
นักกีฬาครับปล่อยเวลาครับ
พี่เขาเก็บไปหลายศพมาก แล้วพี่อ่ะวิ่งวิ่งมายิงเขา
ไม่วิ่งดิเสี่ยงดิ
โอ้โหสองคนนี้โอ้โห
ยืนให้ ยืนให้เขาเสียวเล่นๆกัน
เขาอยู่ตรงกลางเขาก็วิ่งไป
<laughs> วิ่งไม่ได้ดิไม่ เราไม่รู้ว่าเขาเห็นเราแค่ไหนไง
โอ้เมื่อกี้เนาะเมื่อกี้พี่ตุ๋ยเขาอยู่ที่ทีสอง ใช่ไหมพี่พี่เดนเนาะเขาว่า
<laughs>
สำหรับไทยสำหรับ
ผมเห็นผมเห็นเลยไอ้ที่อยู่ข้างหน้าผมอะไปเยอะไปเรื่อยๆเลย
ใช่